คนตาบอดอะ อยู่ไหนวะ อ๋ออ๋ออยู่นี่
กิ่งไปซื้อของที่เยาวราชกับแม่หน่อย
การเดินทางสู่เยาวราชจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เยาวราชหรือไชน่าทาวน์ได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนมังกร สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นชุมชนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก จัดเป็นย่านธุรกิจการค้า การเงิน การธนาคาร ร้านทอง ภัตตาคาร ร้านอาหาร ที่สำคัญมีสีสันอันหลากหลายของวัฒนธรรมจีน มีให้สัมผัสทั้งวิถีชีวิตของผู้คน สถาปัตยกรรม งานเทศกาลประเพณี และภูมิปัญญาที่เกิดขึ้น โดยได้รับการขนานนามว่าไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพมหานคร เนื่องจากเยาวราชมีคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดวัฒนธรรม ประเพณีที่หลากหลาย อีกหนึ่งประเพณีที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการเผากระดาษ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการแสดงถึงความกตัญญูของลูกหลานที่มีให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เชื่อว่าการเผากระดาษในรูปแบบต่างๆ จะทำให้พวกท่านนำไปใช้ในโลกของท่าน ประเภทของกระดาษไหว้เจ้า 1. ไหว้เทพเจ้า 2. ไหว้บรรพบุรุษ 3. ไหว้ผีไร้ญาติ อ่วงแซจี้ หรือใบเบิกทาง เป็นกระดาษสีเหลืองอักษรจีนสีแดง ใช้ไหว้บรรพบุรุษเพื่อจะให้ท่านอยู่สุขสบายในภพภูมิ เปรียบเสมือนพาสปอร์ตระหว่างโลกมนุษย์กับภพภูมิ เพื่อจะมาเยี่ยมเยียนลูกหลาน ถือเป็นกระดาษที่สำคัญที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษ เชื่อว่าหากไม่มีกระดาษก็จะส่งไม่ถึงบรรพบุรุษด้วย กิมเตียวและกิมตุ้ง หรือแท่งทอง ใช้ไหว้บรรพบุรุษ เปรียบเสมือนทองคำที่ใช้บนโลกมนุษย์ เพื่อส่งให้บรรพบุรุษ กิมจั่ว หรือกระดาษเงินกระดาษทอง ด้านหนึ่งเป็นสีเงิน อีกด้านหนึ่งเป็นสีทอง เปรียบเสมือนสตางค์ที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษ หงิ่งเตี๋ย เป็นกระดาษแผ่นใหญ่ ด้านในมีอั่งจี้หนึ่งแผ่น ใช้ไหว้เจ้าที่แก้บน และทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลและให้โชคลาภ อ่วงป้อตั๋วกิม อ่วงป้อ หรือกระทง ตั๋วกิม เงินจีนสมัยโบราณ หรือเรียกในภาษาจีนแต้จิ๋วว่ากิมตุ้ง เป็นค่าเงินที่สูงที่สุดในชั้นเทพเจ้า และการพับแบบเงินจีนนั้นจะใช้ไหว้เทพเจ้าเท่านั้น อิมกังจัวยี่ หรือแบงก์กงเต็ก เป็นแบงก์กระดาษที่เอาไว้ใช้ในภพภูมิ เปรียบเสมือนเงินที่ใช้จ่ายในโลกมนุษย์ เสื้อผ้าเงินทองหรือของใช้ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันร้านค้าต่างๆ ก็ได้ทำของใช้ไอที อย่างสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ที่เป็นกระดาษออกมาขาย เพื่อให้ลูกหลานได้เผาไปให้บรรพบุรุษใช้อีกด้วย ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย ส่วนมากจะทำออกมาเป็นเซต เพื่อให้สะดวกสบายในการเลือกซื้อ การเผากระดาษมีวิวัฒนาการตามสมัย ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่การเผากระดาษที่มีรูปแบบธรรมดา ไม่มีให้เลือกมากนัก แต่ในปัจจุบันได้มีการพัฒนารูปแบบของกระดาษที่ใช้ในการเผามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสันหลากหลายเลียนแบบแบรนด์ต่างๆ โทรศัพท์ iPhone แท็บเล็ต รองเท้า เครื่องประดับ ซึ่งเชื่อกันว่าจะได้นำไปใช้ในโลกของท่าน ส่วนมากจะทำออกมาเป็นเซตๆ ให้สะดวกสบายในการซื้อไม่ต้องมาจัดเซตเอง อากงอาม่ามาเอาเงินทองไปใช้นะ เย้ มีรองเท้าให้ด้วย <laughs> ชูใส่ไปให้หมดเลย
คิดว่าความสำคัญของกระดาษไหว้เจ้าคืออะไร
ค่ะก็คิดว่ากระดาษไหว้เจ้าเป็นการแบบตอบแทนพระคุณให้กับบรรพบุรุษ
กระดาษไหว้เจ้า คิดว่ามีความสำคัญก็คือเอาไว้บูชาพวกเทพเจ้าที่เราเคารพนับถือค่ะ
กระดาษเงินกระดาษทองที่เผาให้พวกบรรพบุรุษที่เขาจะได้รับเหมือนที่เขาเชื่อกันมาค่ะว่าเหมือนเราอย่างเราตายไปแล้วอย่างเงี้ยทำบุญอะถ้าเราไม่ใส่บาตรอย่างเงี้ยตอนเราตายไปมันก็จะไม่มีอะไรกินก็เหมือนกระดาษเหมือนกันกระดาษเงินกระดาษทองเผาเอาตังค์ให้ใช้มีของส่งของให้ใช้มีบ้านก็เหมือนเผาบ้านให้เขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือการคือสัญลักษณ์ของการ เคารพต่อบรรพบุรุษครับ
ก็เป็นเหมือนที่ประเพณีพิธีกรรมอะไรที่ทำกันมาเพื่อแสดงถึงความรัก ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษครับ
เหมือนเราได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษอะค่ะ
ในฐานะเป็นเด็กรุ่นใหม่ เราจะมีวิธีการสืบสานประเพณีนี้ต่อไปยังไง แล้วก็ยังอยากจะสืบสานนี้ต่อไปหรือเปล่า
ก็ส่วนตัวแล้วก็ยังอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็จะสอนลูกสอนหลานให้ทำแบบเรา เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นธรรมเนียมมาตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็อยากจะอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้
อาจจะไม่ครับอาจจะแบบแค่ตั้งโต๊ะไหว้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเผากระดาษอาจจะไม่ได้ทำอะครับ เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆคิดว่ามันเป็นสิ้นเปลืองอะแบบเผากระดาษไปอะไรเงี้ยจริงๆถ้าแบบเราแสดงความเคารพมันก็แค่ตั้งไหว้ก็ได้ครับ
คิดว่าสืบสานค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กคือเห็นแม่เห็นญาติอะไรอย่างนี้ทำมาตลอดอะค่ะก็คงจะสืบสานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ก็คิดว่าจะสืบสานต่อค่ะเพราะเหมือนเป็นสิ่งที่เขาสืบสานกันมาแล้วก็สืบสานให้คนรุ่นหลังได้รู้เหมือนกันแต่ก็จะทำเท่าที่เราทำได้ที่เรารู้เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบรู้มากที่อย่างเขาทำมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะเยอะมากกว่านี้แต่เราเป็นคนรุ่นใหม่เราอาจจะไม่มีเวลามากเราก็ทำเท่าที่เราทำได้
สืบสานค่ะเพราะว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นลักษณะเป็นคุณลักษณะที่ดีของคนค่ะแล้ว ประเพณีนี้เนี่ยก็เป็นประเพณีที่เราได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของเราค่ะก็คิดว่าจะทำต่อไปค่ะ
สืบต่อครับเพราะว่า รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่าก็ทำครับก็ทำต่อครับ